สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ fidela tv Thailand ค่ะ แล้ววันนี้กลับมาเจอหญิง และพี่ขุน nakamichi นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนคะพี่ขุนวันนี้มีอะไรอีกบ้างคะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวสินค้า New Model ของ nakamichi
อืม
ปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นรหัส
ค่ะ
เอ็น เอส ไอ ซี เอส หกสองศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มาทาง nakamichi เขาผลิตออกมาเพื่อนักเล่นสมัครเล่นนะครับ
อ่า
ราคาย่อมเยานะครับ เป็น หก นิ้วแยกชิ้น สามารถติดตั้งในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับแล้วก็
อืม
tweeter ตัวนี้ตอบสนองความถี่สูงได้ดีนะครับ เป็นประมาณ ยี่สิบห้า มิล แล้วก็บูฟเฟอร์เป็น หก นิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อม passive ที่แยกเสียงระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากลองใช่ไหมคะ มือสมัครเล่นแบบนี้นะคะ ก็ต้องลองตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็น New Product ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ขุนมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่นะคะ ได้ที่ fidela tv Thailand ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด Like กดติดตามพี่หญิงด้วยนะคะ